ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Odin Valhalla Rising นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะฮะอาชีพ Assasin กันดีกว่านะครับผมอาชีพนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแล้วก็ skill ของ Assasin เนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยสำหรับอาชีพ Assasin ในเกม Odin Valhalla Rising นะครับผมก็เป็นอาชีพที่เก่งพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่ามีการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับผมแต่ skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเป้าหมายเดี่ยวเป็นหลักเลยนะครับเออก็จะเด่นไปทางด้านพวกการโจมตีติด critical นะครับผมแล้วก็การแบบปิดเป้าหมายอย่างรวดเร็วนะเออมี skill พวก skill พุ่งนะครับผมพุ่งเข้าหาเป้าหมายแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดใบ้เออมี skill stun ด้วยนะครับผมเออเดี๋ยวมาดูแบบละเอียดกันอีกทีนึงดีกว่านะใครที่เป็นนักฆ่าเนี่ยคือพลาดไม่ได้นะครับสำหรับอาชีพ Assassin เลยทีเดียวนะครับเอออ้อแล้วก็พลาดอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เลยนะเกมนี้เนี่ย Assassin หายตัวได้ด้วยนะครับคือเป็นนักฆ่าที่แท้ true เลยนะหายตัวติดใบ้ stun ต่อนะฮะโอ้โหพุ่งได้อีกนะครับโคตรโกงเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะเดี๋ยวไปดู skill อาชีพ Assassin กันดีกว่านะครับผม เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบาย skill ก่อนนะครับ skill เนี่ยจะมีหลายสีสังเกตไหมครับเออจะมีไล่ตั้งแต่สีขาวสีเขียว สีฟ้า สีม่วงแล้วก็สุดท้ายจะเป็นสีทองเนาะเออ ก็ตามความ rare นะครับผม skill สีขาวก็จะหาง่ายหน่อยเวลาซื้อจาก เอ็น พี ซี ก็จะถูกหน่อยนะครับแล้วถัดมาก็แพงขึ้นมาแพงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอ่าแต่ส่วนใหญ่ skill ในเกมนี้จะซื้อได้จาก เอ็น พี ซี เลยนะครับผมจะใช้เงินทองหรือว่าโกในการซื้อนะครับอ่ามาที่ skill แรกนะครับ skill แรกเป็น skill ฟันนี่สองฮิตแบบนี้เลยนะครับซึ่งจะสร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรถัดมาเนี่ย จะเป็น skill buff นะครับผมสำหรับ skill buff skill นี้เนี่ยจะเพิ่มหลบหลีกให้เราห้าหน่วยนะครับผมเป็นระยะเวลาเจ็ดสิบสองวินาทีนะเออแล้วก็ถ้าเป็นเครื่องหมายขีดลงมาข้างล่างเนี่ยเป็น skill combo นะเราสามารถติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้มัน combo กันอย่างเช่น buff skill นี้แล้วก็ต่อด้วย skill นี้เลยหรือถ้าเป็นโจมตีเนี่ย skill นี้เสร็จจะใช้ skill ติดต่อได้นะครับผมก็จะต้องกดแบบติ๊กถูกอันนี้ไว้นะ skill ถัดมาเนี่ยอ่า skill นี้จะเพิ่มความเสียหายระยะประชิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้นะเป็นระยะเวลาเจ็ดสิบวินาทีนะครับผม โอเค ถัดมาจะเป็น skill โจมตีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออจะทำการแบบปักมีดไปข้างหน้านะครับผม <laughs> เท่มากครับ อ่า แล้วก็ skill ถัดมาสีเขียวนะครับ skill นี้จะ พุ่งไปด้านหน้าด้วยนะครับผมเป็นระยะทาง สิบสาม เมตรเนาะแล้วก็จะสามารถใบ้เป้าหมายได้ด้วยนะครับผมระยะเวลาที่ใบ้นะครับผมจะใบ้เป็นระยะเวลา สี่ วินาทีนะครับผม skill นี้เรียกว่าเป็น skill เปิดแล้วก็ใบ้ก็ว่าได้นะ เวลาเราหายตัวไปแล้วลอบฆ่าเขานะครับใบ้ก่อนเลยนะครับเออแล้วมี skill combo ถัดไปนะครับก็คือ skill นี้ skill นี้เนี่ยจะทำการปามีดสองเล่มนะครับผมแล้วก็เป็นรูปกากบาทนะเออค่อนข้างเท่เลยนะฮะเออ skill นี้ก็จะสามารถอ่า boost damage และประชิดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับเออเอาง่ายๆคือมันคือแบบใบ้เสร็จแล้วก็ boost damage แล้วก็โจมตีไปในตัวนะมี damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม นี่แล้วค่อยเปิดด้วย skill stun หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับผม เออ skill ถัดมานะครับผมก็เป็น skill โจมตีธรรมดานะอันนี้ไม่มี debuff อะไรนะครับผม นี่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้เท่มากครับเท่โคตรๆครับเป็นเป้าหมายเดียวนะเป็นเป้าหมายเดียวซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมแล้ว combo จาก skill นี้นะฮะ ก็จะเป็น skill นี้เลยนะครับผมแต่ไม่มี debuff อะไรนะเป็นคือ damage ล้วนๆนะครับ skill นี้แล้วก็ต่อด้วย skill นี้เลยนะครับเป็น skill combo กันนะครับผม skill ถัดมาจะเป็น skill stun นะครับผมแต่ว่า skill stun เนี่ยจะต้องใช้ลูกแก้วสามหน่วยในการ stun ด้วยนะครับผมเวลาเพื่อนๆเล่นไปนะครับผมอ่าตีไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีการเก็บลูกแก้วด้วยนะอันนี้ผมลืมอธิบายนิดนึงนะเออ assassin เห็นไหมเวลาตีไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีการเก็บลูกแก้ว ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยถ้าใช้ skill stun เนี่ยจะเสียสามลูกนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะถ้าเราไม่ได้ใช้ skill นานๆเนี่ยลูกแก้วมันก็จะหายไปด้วยนะครับ เออหมายความว่าเราต้องตีอย่างต่อเนื่องนะเพื่อเก็บลูกแก้วด้วยนะครับ ถ้ามีลูกแก้วก็ stun ได้นะครับผมนี่เห็นไหม skill ลูกแก้วหายไปแล้วนะครับถัดมานะครับผมเป็น skill ฟ้านะเออทำการแบบฟันมีดไปด้านหน้านะครับตรงนี้ก็จะความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะสามารถ slow ศัตรูได้เป็นระยะเวลาสี่วินาทีนะครับผมตรงนี้นะเออเอาง่ายๆคือมี stun มีพุ่งมีใบแล้วก็มี slow ด้วยนะครับครบเครื่องเลยจริงๆนะฮะ skill ถัดไปเนี่ยจะเป็น skill หายตัวนะครับผมจะเป็นล่องหนเนาะเออระยะเวลาคือสิบห้าวินาทีนะครับที่เราล่องหนได้นะครับเวลาใช้ skill หายตัวเนี่ยจะ boost movement speed อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสิบห้าวินาทีนะครับผมแต่มันจะมี debuff นิดนึงนะครับ debuff นิดนึงเนี่ยในช่วงแรกที่ทำการหายตัวเนี่ยเราจะลบความเร็วในการเคลื่อนที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่วิเลยนะเออแต่หลังจากนั้นเราจะเดินเร็วนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะเป็น debuff ใส่ตัวเรานะไม่น่าใส่ศัตรูนะครับแต่ยังไงก็ถ้าเกิดผิดพลาดขออภัยด้วยนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม test ให้อีกทีนึงนะสำหรับ skill หายตัวนะแต่มีหายตัวแค่นี้ก็แบบชื่นใจแล้วนะฮะเออแต่ cooldown เนี่ยอยู่ที่หกสิบวินาทีนะครับสำหรับ skill หายตัว มากันที่ skill ถัดไปดีกว่านะครับ skill ถัดไปเนี่ยค่อนข้างเท่พอสมควรเหมือนกันนะโอ้โห เอามีดแบบตอกเข้าไปที่หน้าเลยนะครับ แล้วก็ศัตรูติด stun นะ เออ skill นี้เนี่ยมีเงื่อนไขในการใช้นิดนึงนะครับ คือเราจะใช้ skill นี้ได้ก็ต่อเมื่อเลือดเป้าหมายเนี่ยต้องน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ถ้าเลือดเป้าหมายยังเยอะอยู่เนี่ย หรือว่าเราใช้เป็น skill นี้เปิดเนี่ยมันจะไม่ stun นะ เออ หรือว่าใช้ skill ไม่ได้นะครับ ใช้ skill ไม่ได้เลยนะฮะ ก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun นะครับ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ มี skill stun เพิ่มมาอีกหนึ่ง skill แล้วนะ <laughs> โคตรดีนะครับ skill นี้ไว้ไว้เวลาศัตรูหนีแล้วกันนะครับผม อ่า skill นี้นะ อ๋อ แล้วก็ผมเสริมนิดนึงนะครับ ผมลืมอธิบายไปนะ เนี่ย มันจะมีแต่ละ skill เนี่ย มันจะใช้เงื่อนไขคือเลเวลในการปลดล็อกด้วยนะครับผม หมายความว่าถ้าคุณเลเวลน้อยเนี่ย คุณก็ไม่สามารถใช้ skill แบบบาง skill ที่มีเงื่อนไขได้ อย่างเช่น skill นี้เขียนว่าเลเวลสี่สิบห้า ก็ต้องเลเวลสี่สิบห้าก่อนถึงจะไปซื้อ skill นี้หรือว่าอัพ skill นี้ได้นะครับผม skill ถัดไปเนี่ยจะเป็น skill ที่แบบ chain ซี ซี มาจาก stun นะครับ skill นี้เงื่อนไขในการใช้ก็คือเป้าหมายต้อง stun ก่อนนะครับผม เออ ก็จะเป็นการแบบโดดฟันเป้าหมายนะครับผม สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะ แล้วก็ฮิตของเป้าหมายเนี่ยลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นในเวลา สี่ วิด้วยนะครับผม แต่เงื่อนไขก็คือศัตรูต้อง stun ก่อนนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดศัตรูไม่ stun เนี่ยเราไม่สามารถใช้ skill นี้ได้นะครับผม โอ้โห skill ถัดไปนะครับ เป็นการปามีดเหรอ โอ้โห เป็นการปามีดนะครับ สองเล่มนะครับ ไปสู่เป้าหมายนะครับผม แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติด slow เป็นระยะเวลา สี่สิบ วินาทีนะครับผม ระยะการปาเนี่ยคือ สิบ เมตรนะ เออ เอาเรื่องว่ะ เออ แล้วก็มันมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดติดโซ่แบบนี้ครับ เคลื่อนไหวไม่ได้อีก สอง วินาทีนะ แต่ slow อ่ะคือ slow อยู่แล้วนะครับ slow ติดลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดโซ่นี้นะครับ ที่เป้าหมายเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้อีก สอง วินาทีนะครับผม โคตรดีนะครับ <laughs> เออมันคือนักฆ่าจริงๆเลยนะ เออ skill แบบ ซี ซี แบบ debuff เยอะมากนะครับ ถัดมาเป็น skill ทองนะครับผม skill นี้ก็เป็น skill damage นะ ปามีดแบบเยอะมากนะครับ ไปสู่เป้าหมายนะฮะ ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผม แล้วก็ skill นี้เนี่ยสามารถดูดเลือดได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายนะครับ เป็น เอช พี นะครับ เอาง่ายๆคือเป็น skill ดูดเลือดได้ด้วยนะครับ ดีมาก ดีมาก โคตรโหด skill ดูดเลือดด้วยนะฮะ เออ แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่มันเขียนอ่ะ ที่ที่แปลบอกนะครับ เขาบอกว่าความเสียหายเพิ่มเติมคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ตามสัดส่วนของสัญลักษณ์ที่ใช้ไป อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอสัญลักษณ์ที่ใช้ไปเนี่ยมันใช่ลูกแก้วหรือเปล่า ถ้าลูกแก้วเหลือศูนย์น่ะ อาจจะอาจจะแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ คิดว่านะ อันนี้เดี๋ยวข้อพรูฟอีกทีนึงตอนเกมเปิดแล้วกันนะครับผม skill สุดท้ายนะครับ เป็น skill เหมือนแยกเงานะครับ โอ้โห มีร่างโคลนมาอีกร่างหนึ่งนะ เออ แล้วก็จะเพิ่มสัญลักษณ์เราหนึ่งอันนะครับ สิบห้าวินาทีนะ แล้วก็ boost damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วไม่พอนะครับผมเวลาเราใช้ทักษะนะครับอันนี้คือ skill เปิดนะแยกร่างก่อนเวลาใช้ skill เนี่ยมันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับผมเออเอฟเฟกต์เลือดไหลเนี่ยจะติดสี่วินะครับผมมันจะเกิดความเสียหายต่อเนื่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเรานะครับทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับหมายความว่าติดสี่วิก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณสี่วิคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็ต้าน critical ของเป้าหมายเนี่ยจะลบอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเออจะเห็นได้ว่าอาชีพนี้เนี่ยค่อนข้างจะ ดีดีมากๆนะครับ boost damage แบบสุดโต่งเลยนะแต่ว่าข้อเสียของอาชีพ Assassin เนี่ยที่ผมมองได้ข้อเดียวเลยนะครับผมก็คือแบบ skill หมู่ไม่มีนะฮะเออ skill หมู่ไม่มีแต่ skill combo เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเล่นสนุกแน่ๆนะครับ Assassin แต่เวลาตอนฟาร์มผมไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหาเรื่องแบบการฟาร์มมอนหมู่หรือเปล่าเพราะหลายๆอาชีพในเกม Odin Valhalla Rising เนี่ยเขามี skill หมู่นะแต่อันนี้ไม่มีแต่เดี่ยวอะแรงๆทั้งนั้นนะครับแล้วเดี่ยวแต่ละ skill เนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์นะไว้สำหรับฆ่าล้วนๆเลยนะลองคิดสภาพแบบพี่ๆที่เติมเยอะๆหน่อยนะเล่น Assassin ไอ้ยะไม่อยากเจอเลยหายตัวเข้ามาสิบห้าวิแล้วพุ่งเข้ามาใส่ใบเสร็จใบเสร็จทำไงต่อใบเสร็จทีนี้ก็โอ้โห stun ต่อดีครับผมอืมไม่ได้ขยับแน่ๆนะครับเออค่อนข้างโหดเลยนะครับสำหรับอาชีพ Assassin นะเออ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าพูดผิดอะไรไปก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้ถ้าผมอธิบายอะไรผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าอาชีพนี้เป็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเปิดเกมมาจะเล่นอาชีพไหนก็มาแชร์กันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปทุกอาชีพให้นะอย่าลืมกด sub ไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่มารับชมกันสวัสดีครับ